สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ BRF และนี่คือ Metal Gear Solid V The Phantom Pain episode ที่ 9 แล้ว Back Up Back Down นะลุยกันไป
Boss,
บอส
your objective is to eliminate as many enemy combat vehicles as you can.
ภารกิจของคุณ คือ กำจัดรถถังศัตรูให้ได้มากที่สุด
For this mission,
งานนี้
we're backup for the guerrillas' offensive.
เราจะหนุนหลังให้ฝ่ายกองโจร
That means our mission isn't over until theirs is.
นั่นหมายความ ว่า งานของเราจะไม่เสร็จ จนกว่าพวกมันจะเลิกรบ
Keep an eye on the remaining time.
กัน ระวังเรื่องเวลาไว้ด้วยภารกิจนี้มีเวลาจำกัดนะครับ
Also, bear in mind that you'll fail the mission if you don't take out a single vehicle.
จำไว้ด้วย ว่าภารกิจจะล้มเหลว ถ้าคุณทำลายรถถังไม่ได้เลยสักคัน
As for payment,
สำหรับเรื่องค่าจ้าง
the more vehicles, the bigger our paycheck.
ยิ่งทำลายได้หลายคัน ยิ่งทำเงินได้หลายบาท
So give them a real fireworks show.
จัดนิทรรศการดอกไม้ไฟในสนามรบกันสักหน่อยนะสเน็กนะโอเค นี่ก็คือตำแหน่ง
Check the target's locations on your map.
เช็คตำแหน่งเป้าหมายบน แผนที่
Once you've spotted incoming reinforcements, their location will be added to your iDroid too.
ทันทีที่คุณเห็นกำลังเสริม ข้าศึก ตำแหน่ง ของมันจะปรากฏอยู่บนไอดอย รับทราบ คือทำลายได้สักคันหนึ่งก็คือภารกิจเสร็จแน่นอน แต่ถ้าเกิดเราทำลายได้หลายคัน กูก็จะรวย <laughs> เอาเงินไปอัปเกรด มันจะได้เป็น GMP อะไรพวกนี้
Enemy presence detected.
โอเค คันนี้ใกล้สุด
The map has been updated.
ตามที่เราดูในแผนที่เมื่อกี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะจอดตรงนี้แหละอ่ะเฮ้ย บาซูก้าเล็ง ยิงอัดเข้าด้านหลัง ปึ้ม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรก็ซ้ำ เอา missile ไป เป็นไงแหกไหม เรียบร้อยไฟไหม้แสดงว่าแหกนะครับ ไปชุดต่อไป รีบยิงรีบถอย
Target eliminated.
ด่วน เป้าหมายถูกทำลายแล้ว
Great. Now on to the next.
ดีมาก เป้าหมายต่อไป เราต้องไวนะครับ
Boss, we have information on new targets.
บอส เรามีข้อมูลเกี่ยวกับเป้าหมายใหม่
Check your iDroid for their predicted route.
ถ้าอยากรู้เส้นทางก็ถามซิริดู ก็ต้อง เช็คไอดอยนะครับ
The map has been updated.
จอดแป๊บ ถามซิริก่อน นี่ไง มันกำลังจะเข้ามาในสนามรบ โอเค งั้นกูตลบตัวที่ใกล้ที่สุดก่อนแล้วกัน <laughs> ไปดักมันเลย เราต้องทำงานแข่งกับเวลา มีเวลาแค่ 14 นาทีเท่านั้น เอาระเบิดควันส่งสัญญาณมา เพราะว่า missile เราอาจจะไม่พอยิง เราต้องการ supply drop นะครับโอเคไปบนถนน เพราะเดี๋ยวเราก็ต้องกลับมาเส้นนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นปาระเบิดไปเลย ระหว่างที่ฮอมาส่ง supply
Supplies requested.
เราก็ไปทะลวงไอเชี่ยนั่นซะ
Enemy presence detected.
ให้แหก
The map has been updated.
<laughs> กูแบก missile มาด้วย ไม่กลัว จอดยิงนิ่ง ๆ เลย มา มึงว่ามา ยิงดัก เพราะมึงต้องเข้ามาโดนอยู่แล้ว เอาไปอีก เม็ด
Supply drop complete.
จัดให้ แหกยัง 2 นัดแล้วศัตรูโจมตีกูโจมตีได้อีกนะเนี่ย เฮ้ย 3 ดอกแล้วนะเว้ย ผมไม่เป็นไรเลยเหรอ ดอกที่ 4
Target elimination confirmed.
โอ้โห แม่งอึด ชิบหาย
Got any more on you?
โอเค เป้าหมายถูกทำลายแล้ว ดีมาก supply มาพอดี ก็ไปเอา
Boss, we spotted a four-wheel drive transporting a prisoner.
บอสเราเจอรถ 4 wheel กำลังขนส่งนักโทษ
It's not part of the mission.
มันไม่ใช่ส่วนหนึ่งของ ภารกิจ
You think you can bust him loose?
แต่ถ้าว่างๆก็แวะไปช่วยเขา ที
Just if you have the time to spare.
ถ้าคุณมีเวลาเหลือนะ มันต้องเหลืออยู่แล้ว กูแบ่งเวลาได้นะ
The map has been updated.
<laughs> ถือ Assault Rifle ไว้ เผื่อปะทะระหว่างทาง อาจจะมีหน่วยลาดตระเวนระหว่างที่เราเดินทางไป 700 เมตรนั้น ถือว่าไกล ไอ้รถจี๊ปก็อีก 1,400 เอ้ยไกลเหมือนกันโอเค ไปเลย เดินทางด้วยม้าน่าจะคล่องตัวกว่าเพราะว่าถ้าขับรถมันจะยิงปืนไม่ได้นะครับ เราสามารถยิง missile จากบนหลังม้าได้เลย เท่าที่ดูแผนที่เมื่อกี้คงจะต้องผ่านฐานศัตรู เราจะต้องเตรียมรับมือ ด้วย Reflex Mode ไกลแล้วเว้ย สู้ๆ ทำงานแข่งกับเวลา2 นาที
Boss, you're doing great.
บอส คุณทำได้ดีมาก
Plenty of targets eliminated.
คุณ กำจัดเป้าหมายไปได้เยอะเลย
Just the pace I'd expect.
นี่แหละแผนที่เราคาดไว้
Enemy presence detected.
เดี๋ยวมึงจะได้เห็นการทำลายล้าง ที่มากกว่านี้
The map has been updated.
กูคิดไว้หมดแล้ว เราจะต้องทำยังไง ในเมื่อมันเป็นฐานทัพ มันจะต้องมีทหารและรถถัง โอเค ลง มือสั่น ไม่ชัวร์อย่ายิงครับ เพนตาเซมิน แดกเข้าไปให้มือนิ่งๆ โอ้โห นิ่งโคตรๆ แม่นเหมือนจับวาง ทีนี้เราก็ทำการลอบโจมตีรถขนนักโทษ เพราะมันจะต้องผ่านมาตรงนี้ ดูในไอ้ดอย ไอ้คันนี้กำลังมุ่งหน้าออกจากสนามรบไปแล้ว ไม่เป็นไรปล่อยไป ถ้าขับตามตอนนี้ก็ไม่ทัน เราเอาเท่าที่ได้ มาเลย กูต้องการช่วยนักโทษ เข้ามาใกล้ๆ เราจะยิงคนขับและผู้โดยสารทิ้งซะ แล้วไปช่วยนักโทษมา วางระเบิดไม่ได้ เดี๋ยวชิบหายทั้งคัน มาเข้ามา
Enemy presence detected.
มือกูนิ่ง โคตร
The map has been updated.
ผู้โดยสาร คนขับ ตาย หมวกเหล็กไม่ได้ช่วยอะไร <laughs> เพราะกูยิงเข้าหน้า
You've got other targets closing in.
โอเคเอามาอีกเป้าหมายนึง กำลังมาละ
You can check their predicted route on your iDroid.
มีแผนคาดคะเนเส้นทางอยู่ในไอดอย ต้องถาม ซิริเอา
The map has been updated.
อ่ะ ส่งมันขึ้นบอลลูนไปก่อน ส่งแขก ทีนี้ก็ต้องวางระเบิดดัก เพราะในนี้มีรถถัง1คัน <laughs> กูรู้ กูเรียนมา อะไรดี C4
Boss, that prisoner we rescued provided some intel.
บอส นักโทษที่เราช่วยมา มีข้อมูลด้วย เอ้ย เชี่ยกูจะวาง
We now know the location of a hidden enemy staging area.
C4 ไม่ ได้จะวาง decoy เรา รู้ตำแหน่งฐานลับของศัตรู แล้ว
Check it on your iDroid.
เช็คได้ในไอดอย โอเคเชี่ยแม่งขว้างผิด
The map has been updated.
ขว้าง decoy ไป ไม่เป็นไร เราไม่ได้กดเปิด ไว้งี้แหละ
A target has left the mission area.
เป้าหมาย เคลื่อนที่ออกจากเขตภารกิจไป แล้ว
It's too late to eliminate that one.
กำจัดมันไม่ได้ ไม่เป็นไร กูต้องการให้เป็นงั้นแหละ
Just focus on taking out the remaining targets.
จัดการตัวที่เหลือแล้วกัน ได้เลย อ่ะ supply รอ เดี๋ยวรถถังมันจะออกมา ถือ C4 ไว้
Supplies requested.
มึงมาเลย <laughs> กูดักควายไว้แล้ว ไอ้เชี่ยแม่งมี decoy ด้วย เหยียบ decoy เสร็จแล้วก็มาเหยียบระเบิด กดเลย แหกทั้งคันครับผม เจ๋ง
Boss, need a little extra firepower?
บอส อยากได้อาวุธจำๆไหม
We spotted a Soviet weapons transport truck.
เราเจอรถ บรรทุกฝ่าย Soviet
Apparently, its cargo is something pretty powerful.
ในนั้นมันเต็มไปด้วย ของดี
What do you think? Should we make them share?
คุณคิดว่าไง จะไปเอามาหน่อยไหม อย่าพึ่งดีกว่า เดี๋ยวกูรอ supply ก่อน
Updated.
กูมี missile กระบอกนี้กูก็นะ <laughs> สร้างความชิบหายได้มากพอสมควร โอเค supply drop มาแล้ว ตรงนี้เลย ปล่อยได้แม่นยำมากครับผม กระจาย มานี่ไอ้ม้าผี วับมา โอเค เพนละ ระเบิดแล้วเพน กระสุนเต็มแล้ว มันบอกเราว่าข้างหน้ามีรถบรรทุกของฝ่าย Soviet เราจะไปปล้น <laughs> จัดการซะ แค่ปืนสั้นก็พอ แค่รถบรรทุกไม่ใช่รถถัง กูยิงกรอกกระจกมึงก็ตายแล้ว เล่นไม่ยาก กูไม่ได้มาเอาของหรอก กูมายิงเฉยๆ เราต้องใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ เอาละ ดักเลย มึงว่ามา <laughs> ชนตรงๆ Reflex Mode เล็ง ยิงเข้าหน้าครับผม เรียบร้อย ดับ แล้วกูก็ไป
Boss, we have new targets.
กูมายิงเฉยๆ
Check your iDroid for the details.
บอสมีเป้าหมาย ใหม่ เช็คไอดอย
The map has been updated.
เดี๋ยวก่อนเช็คไอดอยก่อน โอ้โห เย็ดเข้อีก3เหรอ มันจะต้องผ่านที่ฐานลับ เพราะฉะนั้น กูจะดักมันด้วย C4 อีกครั้ง ยังไงมึงก็ต้องผ่านนี่ เพราะฉะนั้น มึงก็ต้องเหยียบถนน และถนนนั้นจะมีระเบิดสุมไว้ <laughs> โดยที่มึงไม่รู้
Enemy presence detected.
น่าจะตรงนี้ มันผ่าน ฐานแน่นอน
The map has been updated.
เราคาดคะเนเอาไว้นะครับ หรือถ้าเกิดมันเลี้ยวก่อน เอา missile ยิงซ้ำแม่งให้มันสนใจทางนี้ โอเค รีบวางรีบเพน 1 2 3 และ 4 มาแล้ว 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 เร็ว หนีเร็ว เตรียมกด เตรียมกด ต้องเล่นอย่างนี้แหละ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกล <laughs> มุ่งหน้าเข้ามาแล้ว ดีมาก มึงมา รีโมทพร้อม แหมขับเร็วซะด้วย จะรีบไปไหน รีบไปทำคลอดให้แม่มึงเหรอครับ ปึ้ม ลงนรกซะ
Eliminated half the targets.
<laughs> หายไปครึ่งนึงแล้ว
Boss, that's incredible.
บอส สุดยอด มาก
You're taking them out faster than they can come in.
คุณ ทำลายมัน เร็วกว่าที่พวกมันเข้ามาซะอีก
Guerrilla's operation is going smoothly too.
แผนปฏิบัติการของ ฝ่ายกองโจรกำลังไปได้ สวย
Keep it up.
ทำต่อไป เฮ้ย reflex mode นะอยู่หลังไม้ ไม่ใช่ปัญหา ยิง ยิง โดดยิงด้วยเป็นไงเท่ โคตรโหดกระโดดยิง อยู่ไกลกูก็ส่งถึง เพราะมือกูนิ่งมาก แม่นเหมือนจับวาง <laughs> แดกเป็นตาเซมินมาเว้ย จริงๆมันเอาไว้ใช้กับ sniper แต่กูประยุกต์เว้ย เฮ้ยเชี่ยไม่ได้ประทับบ่าแล้วไม่แม่น อยู่ใกล้ไป เดี๋ยวโดนหัวม้าช่างแม่ง แหมม้าชนสลบเลย <laughs> อย่าดูถูกม้าผีนะครับ มีประโยชน์จริงๆ ขับชนแม่งเลย เหลือ2ตัว ข้างหน้า ภารกิจใกล้เสร็จแล้ว นี่แหละที่ท่านผู้ชมบางกลุ่มต้องการนะครับ ภารกิจตอนกลางวัน ยิงแบบบูล้างผลาญ ระเบิดภูเขาเผากระท่อม <laughs> ภารกิจนี้ตอบโจทย์ครับ ขี่ม้ากันไปยาวๆ เฮ้ย มีทางแยก มันจะไปทางไหน มันจะแยก เพราะฉะนั้นกูยิงตรงนี้เลย จัดไป ปึ้ม ไม่พอ มันต้องจัดอีก เอาไปอีกเม็ด ระเบิดไหม ยัง เฮ้ย มันยิง มันยิง เฮ้ย มันยิงต่อสู้ ลง เฮ้ย หนีก่อน หนีก่อน มันยิงขึ้น อ้าว ระเบิดซะละ ทำดีมากบอส
History.
เรียบร้อย แหกทั้งสอง
The enemy reinforcements have stopped.
หมดยัง กองหนุนศัตรูหยุดแล้ว
Remaining.
ไม่เหลือเป้าหมายให้ทำลาย
Exfiltrate the hot
ออกจากเขตปฏิบัติการได้เลย โทรเรียกฮอ อูเบอร์ส่วนตัว มานี่ โอ้ ใกล้
Please select a landing zone. Support helicopter requested.
ๆ ลอยลำละ เย่ <laughs> กูจะได้เท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ได้ GMP เยอะแน่นอน แต่ก็ยังไม่เยอะที่สุด เพราะถ้าเกิดเราระเบิดหมด มันจะมีฮอไล่ตามด้วย แล้วก็ระเบิดตรงนั้นอีกเป็นโบนัสเพิ่ม ตอนนี้เอาแค่นี้ก่อน เราจะเน้นแค่ภารกิจหลักนะครับ ที่เหลือนอกรอบไปซื้อมาเล่นกันเอาเอง โอเค เด็ดดอกไม้รอคอปเตอร์ <laughs> เวลาเหลือทำอะไรดี อ่ะ reload กระสุน มันว่าง คนมันว่าง ทำไงวะ สอยฮอตัวเองเล่น เฮ้ย ไม่ได้ เดี๋ยวไม่ได้กลับบ้าน เชี่ย อยู่ไหนเนี่ย มาแต่เสียง อ๋อ กำลังเข้าใกล้ นี่ไง เขียวๆ พีคอด กำลังใกล้ถึงจุดรับตัว มาแล้ว โอ้โห บินสูงมาก ลงมา ลงมา มารับกูหน่อย นี่คือพีคอด ถึง LC แล้ว โอเค ไป ขึ้นฮอ มาช่วยฝ่ายกองโจรแล้วเพ่นกลับบ้าน ก่อกวน Soviet สุดๆครับภาคนี้ กำลังบินขึ้น ม้ากลับแล้วนะ <laughs> ม้ากลับฐานก่อนกูอีก เคลียร์
Buddy departing area of operations.
ภารกิจเสร็จ สิ้น อย่างรวดเร็ว กี่นาทีเองวะเนี่ย 11 นาทีเอง เสร็จก่อนเวลาด้วย
Extraction arrived at Mother Base. Side Ops list updated.
บอส
A certain scientist has contacted us, wanting to defect from the East.
มีนักวิทยาศาสตร์ ติดต่อเรามา ว่าอยากจะหนีออกจากฝ่ายตะวันออก
His name
ชื่อของเขาคือ
is Emmerich.
อิมาลิก อ้าว โอตาคอนไง
That's right. The man we knew as Huey.
คนที่เรารู้จักกันในนามด็อกเตอร์ ฮุย
We suspect he was complicit in the attack on Mother Base 9 years ago.
เรา สันนิษฐานว่าเขามีส่วน เกี่ยวข้องกับการโจมตีฐานแม่ มา 9 ปีที่แล้ว
He was working with Cypher.
เขาทำงานให้กับไซเฟอร์
I've been waiting a long time for this.
ผม รอเวลานี้มานานแล้ว
So I say,
ที่จะบอกก็คือ
let's help Emmerich defect.
ไปช่วยอิมาลิกให้หนีออกมาดี กว่า
Once he's here, we can sit down and
ทันทีที่เขามาถึงที่นี่
catch up on old times.
เราจะได้รำลึกความหลังกันหน่อย
Emmerich is currently at Serak Power Plant.
ตอนนี้อิมา ลิกอยู่ที่โรงไฟฟ้าเซรัก
This is our chance.
นี่คือโอกาส
Boss,
บอส
head for the power plant.
ไปที่โรงไฟฟ้าเลย บรรพบุรุษของโอตาคอนนะครับ ไปรับมา เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมดูเบริฟเฟอร์กันนะโว้ย
ไอ้สัส